ชาวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเร่งยืนยันตัวตนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกันอย่างคึกคัก พร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วรับลงทะเบียนผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงแบบถึงบ้าน นายกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น พร้อมคณะผู้บริหารอสมและเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยธกสและออมสิน ลงพื้นที่ให้บริการรับลงทะเบียนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบบถึงบ้านให้กับผู้ป่วยติดเตียงและคนพิการ ภายในเขตเทศบาลเมืองเมืองพลรวมกว่า แปดสิบ คน ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนยืนยันตัวตนกับทางธนาคารได้ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ยืนยันตัวตนการลงทะเบียนและระบบการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนให้บริการแบบถึงบ้านตลอดทั้งวัน นายกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลกล่าวว่าทางเทศบาลได้ใช้พื้นที่ลานอเนกประสงค์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นจุดรับลงทะเบียนและยืนยันตัวตน ซึ่งรอบแรกไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ โดยร่วมกับธนาคารออมสิน ธกส และกรุงไทยให้บริการรับลงทะเบียนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกตำบล เว้นวันหยุดราชการ จากการเปิดจุดบริการมากว่า หนึ่ง สัปดาห์พบว่ามีผู้มายืนยันสิทธิ์วันละไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ราย คาดว่าประชาชนจะมาลงทะเบียนและยืนยันตัวตนตามระยะเวลาที่กำหนดที่จุดบริการเทศบาลเมืองเมืองพลไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน หากพบว่าเข้าเกณฑ์ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวบุคคลตามระเบียบที่ธนาคารกำหนดจนแล้วเสร็จ หากพบว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็สามารถทำเรื่องยื่นอุทธรณ์ได้ นอกจากนี้หากพบว่าประชาชนคนใดติดขัดเรื่องบัตรประชาชนหรือต้องการถ่ายเอกสารหรือรับรองสำเนาต่างๆ ทางเทศบาลก็พร้อมอำนวยความสะดวกให้แบบครบวงจรไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ การลงทะเบียนนั้นจะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง จึงอยากให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รีบมายืนยันตัวบุคคล เพื่อให้ทันต่อการได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรกในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ เพชรรัตน์ วังระหา สวทขอนแก่น รายงาน